ฮะกำจัดอากิสด้วยการฟันเพียงครั้งเดียวเนี่ยนะ เขาต้องเก่งแค่ไหนถึงทำได้ขนาดนี้
แกเป็นใคร
ฮะ
ฉันเป็นคนไร้ตัวตน ฉันโตในประเทศที่เล็กและอดอยาก ฉันมันก็แค่ทาสคนหนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jabchay Tv วันนี้เราอยู่กับเรื่องเจ้าชายทาสพิฆาตอสูร เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้ครับ อาณาจักรกาลิต
ท่านอาร์ส ฉันเอายามาให้ค่ะ เอ๊ะ ว้าย ท่านอาร์ส
ฉันไม่เป็นอะไรหรอก
เอ๊ะ
ถ้าทำวิธีนี้การทดลองของฉันคงล้มเหลวแน่ๆเลย ฉันรู้แล้วน่า เจ้าชายคนโตแห่งกาลิต อาร์สติดแลน
เฮ้ย ขอบคุณนะที่ไม่เป็นอะไร
ผู้นำกลุ่มนักเวทแห่งกาลิต ฟีเอล อัสโตเมเรีย
ท่านยังต้องทำงานวิจัยอันนี้อยู่เหรอคะ
อ่า เฮ้ย การฟื้นคืนชีพของคนตายนะ เวทมนต์ขั้นสูงที่ไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้ แต่ฉันจะทำมันให้สำเร็จแน่นอน และฉัน
ท่านอาร์ส ยาค่ะ
เฮ้ย โทษที โทษที
แพทย์ผู้ดูแลบอกว่าท่านอาร์สนะร่างกายของท่านไม่สามารถทนต่อพลังเวทจำนวนมหาศาลได้ หากท่านยังใช้พลังอีกแล้วก็
รู้แล้วน่ารู้แล้วน่า ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันจะลองรอบนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ สำหรับระบบมงกุฎนะ ระบบมงกุฎ พิธีการถูกจัดขึ้นเพื่อให้พวกลูกหลานชนชั้นสูงและครอบครัวมาแสดงพลังของตนเอง ในระบบนี้ผู้เข้าร่วมต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นนักผจญภัย เพื่อรักษาระเบียบระหว่างประเทศตัวเองและประเทศเพื่อนบ้าน เป็นระบบที่ทำให้ผู้บุกรุกเกรงกลัว และให้ความหวังกับประชาชน และก็ ใช้จำนวนคนเล็กน้อยเพื่อท้าทายกับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมนักผจญภัยถึงเป็นที่น่ายกย่องสูง
แต่แต่ว่าให้ไปกำจัดมังกรเนี่ยนะ มันอันตรายเกินไปนะคะ มังกรตัวนั้นน่ะเป็นหนึ่งในสี่มหามังกรที่สามารถกำจัดกองทัพหนึ่งประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะคะ แม้แต่อัศวินแห่งอาณาจักรกาลิดยังต่อกรกับมันไม่ได้เลย แต่ท่านอาร์ตจะสู้กับมันตัวคนเดียวได้ยังไงคะ
เฮ้ย ฉันเป็นถึงเจ้าชายคนโตสุดนะ ถ้าฉันสามารถล้มเจ้านั่นได้ จะไม่มีใครมารุกรานเราแน่นอน ไม่ต้องห่วงหรอกนะสาวน้อย เธอแค่คอยดูฉันก็พอ ฉันจะไปจัดการกับสี่เทพมหามังกรเอง และเป็นนักเวทที่แข็งแกร่งที่สุด ยา
ท่านอาส
อะไรกัน เราหาช่องว่างไม่ได้เลย หัวหน้าอัศวินแห่งกาลิตเดลาสรีเซิร์ฟ ฟิโอ ท่านอาร์สจะชนะไหมเนี่ย
ท่านอาสบอกว่าให้จับตาดูไว้ ถึงแม้ว่าเจ้านั่นจะเป็นสีมหาเทพมังกรก็เถอะนะ เราต้องมีความหวังกับเขา เขาจะต้องชนะ ท่านอาส แต่เขาเป็นนักเวทที่แข็งแกร่งที่สุด
เฮ้ยยานี่ เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยฮะ แก ขอดูหน่อยสิว่าจะทนได้ถึงเช้าไหม อย่างที่คาดหวังไว้จริงๆเจ้านรกเดินดิน แค่นี้ไม่เท่าไหร่เลย นี่ ยา นี่ ถ้าสองคนนั้นยิงพร้อมกันแล้วก็พลังมันจะหยุดเองนี่ เฮ้ยแกคิดว่าจะเอาชนะครั้งเดียวเลยสินะนี่งั้นเอาไปอีกลูกละกันเนี่ยเนี่ยเออ เออ ฉันใช้พลังมากเกินไป เออ ถึงขีดจำกัดแล้วสินะ แม้ว่าร่างกายของฉันต้องแตกสลายแต่เพื่อประเทศและความฝันของฉันแล้ว ฉันจะแพ้ ฉันจะแพ้ไม่ได้เฮ้ย ถ้ายังต่อสู้อีกแล้วก็ฉันเสียเปรียบแน่ๆเลยคงต้องใช้เวทขั้นสูงแล้วสินะแต่ไม่รู้ว่าร่างกายฉันจะรับได้ไหม ต้องลองเสี่ยงดูแล้วกัน จบแค่นี้แหละเจ้ามังกร ฉันจะมอบของขวัญให้แก โดยเฉพาะเลยแหละดินน้ำลมไฟแสงความมืด จากนั้นเอาทุกอย่างมารวมกัน แกรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้น ยา เวทมนต์สุดยอดของฉัน นะนั่นมันพลังอันปีของท่านอาร์สนี่เขาตั้งใจจะจบพลังนี้นี่
ท่านอาส
เฮ้ยยายลาก่อนเจ้ามังกรผู้หิวโหย จงกลัวเวทมนต์ของฉันซะ เวทมนต์ทุกชาติยา ยาย ชนะแล้ว ในที่สุดฉันก็ล้มหนึ่งในสี่เทพมหามังกรได้แล้ว แต่ฉันก็ทำหน้าที่ในฐานะเจ้าชายได้สำเร็จ เออ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบเออเฮ้ย หลังจากนั้น ฮะ การคิดค้นเวทฟื้นคืนชีพให้สำเร็จความฝันของฉัน ฮ่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหมอนั่นจะโค่นมังกรผู้หิวโหยได้ด้วยตัวคนเดียวสมแล้วที่เป็นท่านอาร์ส
ค่ะ ตอนที่ต่อสู้กันยังลูกสังทำฉันเป็นห่วงแทบแย่เลยแต่โชคดีนะที่เขายังทนได้
ฮ่าฉันพอแค่นี้แหละ จะกลับไปที่ห้องแลบต่อละ ครับท่าน อาณาจักรกาลิกของเราคงอยู่อย่างสงบยาวนาน คุณอาร์ตทำได้ดีมากเลยครั้งนี้
ไม่ค่ะ ท่านอาร์ตทำได้ดีกว่านี้อีก ท่านอาร์ตน่ะ ท่านอาร์ตเป็น ฮะ ท่านอาร์ต ไม่นะ ช่วยเขาเร็วเข้า ยังไงก็ตาม รีบพาเขาไปห้องพยาบาลเร็ว ท่านอาร์ต ท่านอาร์ต
หมอว่าอะไรบ้าง
มันพูดยากค่ะ เขาใช้มานาเกินขีดจำกัดของร่างกายตัวเองมานานมาก ร่างกายเลยรับไม่ได้ ก็คงจะเป็นตอนที่เขาสู้กับมังกรตัวนั้นแหละ แล้ว เขาน่ะ เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว
งั้นเหรอ นี่คงเป็นบทลงโทษที่ฉันจริงจังกับเป้าหมายมากไปหรือเปล่า ถึงแม้ว่าฉันจะโค่นมังกรได้แล้วก็เหอะ และเวทฟื้นคืนชีพของฉันเกือบจะสำเร็จอีกด้วย ต้องจบแบบนี้จริงเหรอ ไม่ ฉันจะไม่ให้มันจบแบบนี้ พวกเธอช่วยเก็บความลับอย่างหนึ่งหน่อยได้ไหม
ฮะ
คนที่รู้เรื่องพลังฟื้นคืนชีพมีเธอและน้องชายของฉัน ริส ฉันจะใช้ตัวเองเป็นหนูทดลอง ด้วยร่างกายนี้ กับเวทมนต์ที่แยกความทรงจำออกจากวิญญาณ
นั่นมัน เวทแห่งการเกิดใหม่
นี่เป็นเวทที่ฉันยังไม่ได้ทดลอง ตอนที่ฉันอ่านข้อมูลเกี่ยวกับการฟื้นคืนชีพ ฮะ ไม่นึกว่าจะได้ใช้มันจริงๆ จากนี้ไปฉันไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าไม่ทำฉันก็ตายอยู่ดี แล้วถ้าพลังนี้ล้มเหลวแล้วก็
ฮะ
จงลืมฉันซะ
ท่านอาร์ส
มันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ จนกว่าฉันจะสามารถสร้างเวทคืนชีพได้ ฉันจะตายตอนนี้ไม่ได้ ฉันจะไปเกิดใหม่
ฉันจะไปเกิดใหม่
ฮะ ที่นี่คือ ฉันไม่คุ้นเลย นี่ไม่ใช่อาณาจักรของฉัน ฉันต้องดูว่าที่นี่คือที่ไหนและก็ ฉันเกิดใหม่ยังนะ ฮะ ฮ่า ในที่สุดมันก็สำเร็จ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ร่างใหม่ซะด้วย ฉันทำได้จริงๆด้วย ฮะ ฮะ นี่มันอะไรกัน ชุดเน่าๆแบบนี้ ดูไม่เหมือนกับชุดจากอาณาจักรกาลิดเลย ที่นี่คงจะดูยากจนน่าดู ไม่ นั่นยังไม่สำคัญ อย่างน้อยฉันยังสามารถทำการวิจัยในพลังเวทอีก นายยังตื่นอยู่เหรอเวล นายก็ห้าขวบแล้วนะ ฉันจะสอนฝึกงานนาย นายก็เตรียมตัวให้พร้อมซะสิ เวลส์ นั่นคงเป็นชื่อใหม่ฉัน อืม เป็นครอบครัวยากจนจริงๆสินะ ก่อนนะ อย่างน้อยฉันก็ได้เตรียมตัวเตรียมใจก่อนใช้เวทนั้นอยู่แล้ว ถึงฉันจะเคยเป็นเจ้าชาย มันก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะไม่เข้าใจครอบครัวอื่นนะ
นายต้องเรียนรู้วิธีตัดไม้ฟืนนะ
ทำไมอ่ะ
หึ มีเหตุผลอื่นด้วยเหรอ ก็เพราะว่า พวกเราเป็นแค่ทาสไง
เฮ้อ ทาสงั้นเหรอ มันแย่กว่าประชาชนทั่วไปอีก อุ๊ย ถ้าเปรียบเทียบกับอาณาจักรอื่นแล้ว เรามีอิสระมากกว่า เอ๊ะ สัญญาโลหิต เป็นทาสยังไม่พอ ยังมีสัญญาโลหิตติดไว้อีกงั้นเหรอ น่ะ นี่มันอะไรกัน
แต่ละคนมีหน้าที่ต่างกัน มากับฉันสิเวล
โอ้ย โอ้ย ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ออกจากที่นี่เลย ไมไม่นะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าฉันจะได้เกิดเป็นทาส
ถึงแล้วล่ะ นายมีหน้าที่ตัดไม้นะ
เอ๊ะ ทั้งหมดเนี่ยเหรอ ไม่มีทางหรอก ฉันยังเป็นเด็กอยู่เลย เออ พ่อ มันเยอะไปนะ
คิดงั้นเหรอ นายจะทำได้แบบง่ายๆภายในสิบปีเชื่อพ่อ งั้นดูพ่อนะ
ไม่ต้องพูดถึงการวิจัยเลย ตอนห้าขวบก็ต้องทำงานซะละ มันไม่ง่ายเลยที่ต้องเกิดใหม่ แต่ยังจะ
ถ้านายทำได้ นายสามารถตัดต้นไม้ได้วันละสามร้อยต้นเชียวนะ
ต้นใหญ่ขนาดนั้นถูกตัดภายในครั้งเดียว
นายคิดว่าไงล่ะเวล ฮะ เวล
ฮ่า ว้าว สุดยอดมากเลยครับคุณพ่อ ตอนที่ฉันยังเป็นอาร์ต ฉันเคยได้ยินเผ่าทาสที่ถูกฝึกมาเพื่อต่อสู้ หรือว่าฉันได้เกิดใหม่ในเผ่านั้นกันแน่นะ ถ้าฉันพยายามมากพอแล้วก็ การเกิดใหม่ครั้งนี้ก็คุ้มค่าแล้ว ใช่แล้ว แผนฉันยังเหมือนเดิม อีกอย่างฉันตายเพราะว่าร่างกายไม่แข็งแรงพอ แต่ที่นี่ในเผ่านี้ ฉันจะได้มีร่างที่แข็งแรงพอที่จะกักเก็บมานาได้ ดีละ ฉันต้องทำได้ ฉันต้องทำให้สำเร็จ
เวล เอาให้สุดๆไปเลยนะ
ฉันจะทำตามความฝันให้ได้ คอยดูผมละกันครับ ก็จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆ หวังว่าคงจะสนุกกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ